ความเคลื่อนไหวของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์กันบ้างนะคะ ประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกล มีภาพไปพบปะกับพี่น้องแรงงานชาวไทยที่เกาหลีใต้
ครับ
คือต้องบอกก่อนว่าคุณพิธาเนี่ยจริงๆไปร่วมบรรยายสาธารณะที่มหาวิทยาลัยเกาหลีนะคะ งานจะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้ 6 ธันวาคม เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยมีภาพที่ตัวคุณพิธาได้ไปพบปะพูดคุยกับพี่น้องแรงงานชาวไทยที่นู่นก่อนนะคะ นี่เป็นภาพแบบนี้นะคะ ก็มาถ่ายรูปกัน มีอะไรนะล้อมวงกินซอยจุกับแรงงานไทยที่นู่นด้วยนะคะ นี่ซอยจุ แล้วก็ไปเยี่ยมร้านชำของคนไทยในเกาหลี มีนะคะมีภาพนะ ที่นู่นตอนนี้ก็อากาศหนาวด้วยนะคะ
ครับ
มีนั่งคุยกัน
แต่แรงงานเนี่ยเขาได้สัญญาจ้าง3 ปีเขาก็คิดว่าเขาจะได้อยู่ 3 ปีกับนายจ้างคนนี้แล้วต่อไปเรื่อยๆ
คุณพิธาก็ขอบคุณแรงงานไทยในเกาหลีใต้ค่ะบอกว่าเลือกตั้งทั่วไป 14 พฤษภาคมที่ผ่านมาออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้า
แต่สุดท้ายพอมาแล้วไม่มีงานเขาก็ให้ออกไปเลย
มากที่สุดติด1 ใน
เขาไม่เลี้ยงเราอะไรประมาณ
10 เลยนะคะ
คืออยาก
จากนั้นก็รับฟังปัญหาของพี่น้องแรงงานชาวไทยในเกาหลีใต้จะได้นำไปเสนอต่อพรรคก้าวไกลและสสของพรรคต่อไป หนึ่งในแรงงานชาวไทยที่คุณพิธาคุยด้วยเขาบอกว่าปัญหาตอนนี้ แรงงานเกษตรโดยเฉพาะผู้หญิงจำนวนงานเนี่ยมันมีโควต้าน้อยกว่าแรงงานชาย
เขาไม่มีอะไรขาย แต่แรงงานเนี่ยเขาได้สัญญาจ้าง3 ปีเขาก็คิดว่าเขาจะได้อยู่ 3ปีกับนายจ้างคนนี้แล้วต่อไปเรื่อยๆ
อีกอย่างหนึ่งก็คือเนื่องจากว่าเกาหลีใต้เขามี4 ฤดูกาล ในช่วงฤดูหนาวเวลาไม่มีงานเนี่ยมันจะได้รับผลกระทบสูงมากถึงขั้นที่ว่า
แต่สุดท้ายพอมาแล้วไม่มีงานเขาก็ให้ออกไปเลย เขาไม่เลี้ยงเราอะไรประมาณ คืออยาก
แรงงานจะโดนให้ออกจากงานแล้วหางานใหม่ไม่ได้
ของ
กลายเป็นต้องกลับประเทศทั้งที่กว่าจะสอบผ่านเข้าร่วมโครงการกว่าจะมากันได้เนี่ยเสียเงินหลักแสน คุณพิธาก็เลยแสดงวิสัยทัศน์นะคะเสนอทางออกเลยว่า
เขาไม่มีอะไรขาย คือแต่แรงงานเนี่ยเขาได้สัญญาจ้าง 3 ปีเขาก็คิดว่าเขาจะได้อยู่ 3ปีกับนายจ้างคนนี้แล้วต่อไปเรื่อยๆ
ถ้าอย่างนี้เนี่ยควรจะเพิ่มชนิดวีซ่าให้ละเอียดมากขึ้นให้ตรงกับลักษณะงานลดความคลุมเครือ
แต่สุดท้ายพอมาแล้วไม่มีงานเขาก็ให้ออกไป
และตอนคุยงานเจรจางานเนี่ยก็ต้องเจรจาให้ตรงกับสัญญา
เขาไม่เลี้ยงเราอะไรประมาณ คืออยาก
แล้วก็ตรงไปตรงมา
โควต้าได้น้อยมาก
จากนั้นควรจะแทร็กหมายความว่าตรวจสอบระยะเวลาในการทำงานด้วยค่ะ ถ้าแรงงานทำงานถึงเกณฑ์ สามารถขยายเวลาการทำงานในเกาหลีใต้ได้นานขึ้น
เขาไม่มีอะไรขาย
รวมไปถึงโอกาสที่ได้รับวีซ่าทำงานที่จะได้รับสวัสดิการที่ดีขึ้นด้วย
คือแต่แรงงานเนี่ยเขาได้สัญญาจ้าง3 ปีเขาก็คิดว่าเขาจะได้อยู่3 ปีกับนายจ้างคนนี้แล้วต่อไปเรื่อยๆ
กลุ่มแรงงานชาวไทยยังร้องขอด้วยนะคะว่า อยากให้มีองค์กรที่สามารถรับฟังปัญหาจากปากคนทำงานจริงๆไม่ใช่ฟังแค่ฝั่งนายจ้างเพียงด้านเดียว
แต่สุดท้ายพอมาแล้วไม่มีงานเขาก็ให้ออกไป เขาไม่เลี้ยงเราอะไรประมาณ คืออยาก
ครับ
โควต้าได้น้อย